สบายดี สวัสดีครับพี่น้อง ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ThorUbon KhonBanKhame ครับพี่น้องฮอดโรงแรมแล้วนะครับเฮ็ดวีซ่าโอ้ ผมเพิ่งสัมผัสเทื่อแรกนะครับ ยากแฮงครับ มันกรอกเอกสารฮ้อนก็ฮ้อนนะครับ พี่น้องอ้ายมันจะแบบมุดมัดนะครับ พี่น้องมันก็เลย แบบทั้งกรอกทั้งเหงื่อแตกเหงื่อแตกนะครับ พี่น้องมันไอ้หน่อยแล้วก็เหงื่อแตกเหงื่อแตกเลยครับ ไอ้พัดลมก็บ่มีให้นะครับ โอ้สุดๆอีหลีครับฮอดห้องแล้วครับ อยู่ปากเซแม่ของครับพี่น้องห้องคืนสี่ร้อยบาทครับสี่ร้อยบาทสำหรับผมผมก็ว่า โอเคครับอ้ายมันเซาให้เนาะขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อครับสามห้องได้วิวก็ได้วิว นี่ครับ <laughs> วิว วิวหลีครับ วิวแม่น้ำโขงครับว่าเรื่องคนสิมันย่างเล่นนี่ล่ะครับ เดี๋ยวจักหน่อยสิไปแลกเงินให้อ้ายเพิ่นครับ แล้วก็สิลงไปบ้านนาในครับ เอาของไปฝากไว้เรือนบ่าวด่อนนะครับ ซื้อบักไม้มาฝากอีแม่นะครับ แม่แหม่งเนาะเมื่อคืนแม่แหม่งเพิ่นเล่น Facebook เด้ครับ <laughs> เพิ่นแอด Facebook มา โอเคครับ เดี๋ยวเฮาสิไปแลกเงินแล้วไปหาบ่าวดีมครับ แล้วก็อากอยอลิตาอยู่บ่บุเดี๋ยวเอาของขนมไปฝากอลิตากันก็สิออกไปบ้านนาในหั่นล่ะครับ เดี๋ยวอาบน้ำก่อนครับฮ้อนคักห้องน้ำเป็นจั่งใดเนาะบ่ทันได้เบิ่งอยู่ โอ้ห้องน้ำก็โอเคดีครับ นอนผู้เดียวเด้อครับมื้อนี้ <laughs> โอเคครับ พี่น้องก่อนสิไปออกไปบ้านนาในครับ เปิดกล่องถุงของฝากของอ้ายน้อยนะครับ หมวก สวยอยู่ครับ หมวกเพิ่นเห็นผมมักใส่หมวกมั้งครับอ้ายก็เลยซื้อให้ ขอบคุณอ้ายน้อยหลายๆเด้อครับ กับเอื้อยโตนะครับ เมื่อวานเป็นของอ้ายอ้ายแต่งกับไอ้ไอ้ค่ำนะครับโว้มันมันมากเกินไปไหมครับอ้าย มันคือหลายเกินไปสำหรับผมแท้ ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อครับ นาฬิกา อันนี้กัน นาฬิกากันครับซื้อ ตั้งแต่ น่าจะปีสองพันสิบแปดนะครับ หลายปีแล้วครับ ห้าปีละ โอ้ยี่ห้อหยังน้อนี่ ฮ้อนวือวือ เอาไว้ข้างนอกนะครับ โอ้ ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อครับอ้ายน้อย นี่ก็เครื่องอีก ตายสิใส่แนวใดน้อเบิด อะตุ อาดิดาส หืม ของแบบแข้ง สิบสี่ สามสิบหก โอเคบ่เป็นหยังเสียว เสียวไปปล่อยต่อ ขอบใจอ้ายหลายๆเด้อ อุ๊ย กางเกงสีฟ้าไหม อุ๊ยเซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์กางเกงสีนี้ใส่ไปเขาสิบ่ว่าผมไปตีกอล์ฟบ่น้อ คือคักแท้ ใครน้อ เอ้า ผู้ใดลมพัดบ่ อืมคือมีลางบ่ดีแต่น้อย แต่หัวค่ำแท้น้อ เบิ่งของฝากต่อครับ ว้าว เสื้อ อีกแล้วครับท่านขอบคุณมากครับ มีแต่อันงามๆครับ ผมรู้สึกว่าผมบ่เหมาะกับของพวกนี้เลย มันแพงนะครับ มีแต่อันดีๆครับ โอ้ ขอบคุณอ้ายหลายๆเด้อครับ อืมกางเกงสีนี่ได้ใจอีหลี ขอบคุณอ้ายน้อยหลายๆครับ อืมโอเค ขอบคุณมากๆครับครับฮอดบ้านบ่าวด่อนล่ะครับ นี่ มาสวัสดีลุงเนี่ย สวัสดีสบายดีหรือเปล่า สวัสดีป้าลุง นี่อ่ะแกะเบิ่ง เนี่ยเจ้ามักนี่ แกะเบิ่งแกะเบิ่ง มันแม่นหยังแกะเบิ่ง เจ้าสิกินเบิดบ่ มักอยู่บ่ ยกขึ้นมาเบิ่งติล่ะ <laughs> แนวน้ำขิงมัก ข้าวห่อสาหร่ายไป ไปให้แม่แกะให้กิน พาอ้ายมันมา
ไงเลยได้เจ้า
บ้านบ่าวด่อน บ่าวด่อนไปขนข้าวอยู่ มีผ้าเช็ดบ่ไอ้ตีม ตามสบายโลด คือจั่งเรือนเรานี่ล่ะ เขาบ่อยู่เนาะ
ไปซื้อบ่ดิ
ผ้าให้อยู่ไสวะ นี่เป็ดบ่าวด่อนครับ
เออเป็นบอลออนเซ็ตอะ
เซ็ต
เซ็ตแต่ตัวนี้แม่นบ่
เซ็ต เป็นหยัง
นี่ดิ
มันเป็นหยัง
จาก
เอ้า
สงสัยผู้งานนะนี่เขาห้าสิบมาก็ได้
โอ้
ก็ได้อันนี้ไปถามบ่
นี่
เบอร์
เขาเป็นอาหาร
อ่า มื้อเช้านี่นะ
บ่
แต่มันเป็นหยัง
พี่เพี่เสร็จบ่เสร็จตังบ่
สบายด
สบายดีี
เออหันเดเอาเอาเสือไอดอนก็ได้ เอาอันไหนวะ
ใส่ เอาผ้าให้นะ
เอาเสร็จนะ
เอาตัวเดี๋ยวเอาตัวผุนเนาะ อันนี้ซื้อบักละมุดมา ให้ แม่แม่งกับเรือนยายผุยนะครับ สองถุง เราสิฝาก อาโปเมื่อ กับเตียบอันนี้เกือบ ชาวบ้านนะครับ ใส่มวน อีแม่ไปซื้อมาให้ หกสิบบาทคู่หกสิบบาทครับ มันมีปุ่มอะครับ อันนี้อ้ายเพิ่นซื้อมาต้อนบ่าวด่อนครับ นี่ก็สิเอามาบ้าน อิหยังเกาะ บ้านต่างหลาง ก็ เดี๋ยวถ้าบ่าวด่อนมาก่อนครับเพิ่นไปขนข้าวบ่าวเอก็บ่อยู่ครับบ่าวเอบ่อยู่เรือน บรรยากาศบ้านนาในนะครับ พาอ้ายเพิ่นมาอ้ายเพิ่นอยากมานะครับ
มาให้
เอาอีกแล้ว
มาเด้อมาเด้อ
ยังได้แล้วเหรอวะ
นี่เด้สิเปิดไฟสบายดีพี่น้องโอ้พักกะมาพี่น้องโอ้เป็นหยัง
พาแขกมารบกวน ของฝากแล้วนั้น ใช่ จีละ
เดี๋ยวไปเปิดไฟ
บ่าวดอนกับข้าเวียกขนเข่าซอยบ่าวแถวครับ
น้ำก่อนนั่นแหละ
สลีพังดิ สลีพังบ่
เขากินน้ำกันบ่
ก็ของไอ้ บนต่อ
มันหนักโพดตีมันหัก
แซ่ก่อนไหน
พวกพวกไม่กล้าก็บอกกินใส่ก่อน
แซ่ที่นั่นนั่นล่างนั่นนะนั่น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 
มีเนี่ยแซ่บ่
นั่นเด้ล่างโฟมนั่นนะ
แต่กระปุกแซวก็ได้บ่เป็น
แกะแซ่ก็ได้
เย็นหนึ่งสองปิด
ใส่ใส่ใส่ก่อนก็ได้ล่ะ
ยุ่งอย่ายุ่งหามบ่ บ่มีนะยุ่งอยู่เนี่ยนะ
เล่นเบ้าแถวนะ เดี๋ยวโทรใส่เบ้าแถว จะดังไฟบ่ติดบอกเบ้าสักคน
มันอะไร ข้านเปียก
เอาสอบไม่ดี
โอ้บ่เห็นสบายดี
โอ้ ยสักคนเอ้ยจะบ่ได้เดืองอีดี
จากไหนตะพื้นตะพื้นทุบเขาทิมสนั่นอยู่
ไป
แถว
โอ้
มันจะไหน
มันเขามันเปียกเบิดฝนตกครับ
ตากไหม
ฝนตกก็ไปพูด
บ่นะมัน พ้นแต่เสาหูนแหละแต่เสาผม ก็พอดีพ้นมา
โอ้
พ้นมาตกตอน
โอ้
เอาบ่ได้ควร
นี่ก็ซ่ามันสมวยก่อน เซลเซลก็ได้
แซ่ยัง โอ้ยเอเอบ้าเล่า
โอ้ดีมาล่ามาก มีคนนกคนเป็ดอะไร
ว่ะ
มีคนลงคนเป็ด
ข่อยเอิ้นมันเออข่อยเอิ้นมา
เจ้าวะ โอ้บ่เรื่อง
วะน้องรัก
บ่เรื่อง
เอ เอบ้าเล่านี่ขนาดเนาะเรื่องรถคนนี้เนาะ
เคย
เราเก่งเด้
โอ้เอาดีบ่
คนแห่มาก่อน
ถอยหมอน
สบายดีสบายดี
โอ้บ่เอโอ้บ่เอโอ้ยตัวจริงปะนี่ว้าว้าเห็นตัวในคลิปได้
บ้าเอมันก็เห็นแนวกินให้แม่แล้ว
กูเลยเป็นคนเข่า
แล้วแล้ว พุ่นนะ
บาสกลกับฝนตกห้ำเฮ็ดเป็ดเด้อ
กระเฮ็ดของกินให้แม่
เฮ็ดหยังกิน
ไม่เฮ็ดอยู่นี่ต่อเลยวะนี่
เออเฮ็ดหยังกิน
คือล็อกอ่ะ
เออเดี๋ยวเขาสิเสิร์ฟให้เขาสิเสิร์ฟให้สีเขียวสีล่างหมดเด้อสีแก๊สเด้อ
พี่นอนนอนแถวนอนอยู่แล้วก็ครับ
เข้าไปเมื่อพูนบ่ยากหรอก
บ่ใช่ขึ้นบ่
เออ
ไม่ยากหรอกรถง่ายนะพี่นะ
แม่น
ไม่อยากได้ขนาดไปซื้อซอยจุ้ยเขาบอกเขาชิ
ว่าสก
จะนอนท้องตื่นถึงว่าหอ
อุ้ย สิบเอ็ดสิบเอ็ดสิบเอ็ด แต่ก้อนได้เขตแล้ว
เคสเด็ก
โอ้ยสกลเอ้ยเจ้าว่าได้เรื่องอีดี
บ่เอ้นะไม่เห็น
สิบเอ็ดตก สิบเอ็ดตกพื้น
นี่นี่เอาเคสกุ้งไฟเอาไปถีบกุ้งไฟมันขาด
นายสกลอีหลี
ใครในกันแตกกัน
ดังไฟกูตีปานนี้อะไรนี่
เดี๋ยวถามบาวดอนกันเป็ดตัวจักตัวจักพัน สองแสนเนาะตัวตัวสองแสนเนาะ <laughs> ขายเป็ดขายเป็ดเที่ยวหนึ่งรวยเลยนะ เป็ดเป็ด เป็ดตัวสองแสน
ครับเยอะหรอ
บ่บ่ครับดอกเว้าเล่นซื่อๆอัน
อันตรายบ่เคย
อันตรายได้บ่นะ
ไอ้คำเห็นเห็นบ้าวสักคนหรือเปล่าครับ ไอ้คำ เห็นบ้าวสักคนหรือเปล่า
เป็นจังไดรอรอคนนั้นหมด
อยากซ่อนมอเตอร์ไซค์ก่อนเดี๋ยวนี้จิก่อน
จะมาอยากอะไรอยากทอดซ่อนท้ายอยากกอดเอวเจ้าถ้าเที่ยว
มาไอ้เพิ่นอยากมาเยี่ยมเยี่ยมบ้าวโยดอนนะครับพี่น้องเพิ่นเอ่อมา ผมว่าสิมาเอาของมาฝากให้แม่แมงนะครับ เพิ่นก็ถามว่า เพิ่นก็อยากมานำนะครับ เพราะว่าเพิ่นก็เบิ่งนะครับ เดี๋ยวเฮาสิเฮ็ดเป็ดสู้กิน
โอ้ยกินข้าวแรง มากครับ
จะคือเฮ็ดคัก เจ้าก็ได้แต่คั่วนั่นละ ข้อยนี่ลกคนกับบ่าวเอนะ เอากล้องข้อยก็คือเป็นแนวนี้
มันจะข่อยเนาะพี่ต่อเนาะ
เออ
เป็นหยังคือบ่ได้เป็นตัวจริงของเขาจักเทื่อ
เออ เป็นแต่ตัวสำรอง
เป็นแต่คนอยู่เบื้องหลัง
<laughs>
ขั้วเลย
เป็นแต่คนที่ถ่ายคั่วนะ ใส่เป็ดอยู่ครับ
ใส่นี่โอ้ลางคนก็ถิ่มเลยพี่ต่อแซ่บเลยใส่
ข่อยอันทีมแล้วข่อยโยนทีมแล้วข่อยบ่เอาแล้ว
บ่เฮาเอาแต่ใส่อัน ใส่
เขาจะใส่อ่อน
ใส่อ่อนมันใส่แก้เฮากับพี่สิ
แม่น หาแนวมาให้เจ้ายากนะข่อย
ผมคิดว่าจะชื่อ
ข่อยอยากซื้อซี้นหมูมาย่างแล้วก็แล้วหั้นนะ
นะพวกนั้นน่ะนะกระเพาะกระแเพาะมันบ่ได้กินเทิงน่ะ
เออ
กระเพาะหมูนี่นะกระเพาะใส่อ่อน
ข่อยคิดว่าอยู่ ตอนแรกเราว่าเราสิเอาแบ่มาเลยเด้ ข่อยบ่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 
สอว่าสักคนอย่างเงี้ยนะ
เออสิยากมาสักคนเข้าขนเข่าอยู่วะ
มามื้อนี้มาบังคับ กำลังมาฮอด
แม่นแล้วมื้ออื่นเขาเจ้าก็ลงไปเมืองโขงไปกินปลาเหรอ
ตัวอย่างเนาะ
เขาเจ้าอยากกินปลาโขง อิหยัง
น้ำพิงน้ำพิง
นะมานี่มานี่ ย่านฝนตกอ่ะติ
มานะ
พี่
เฮ็ดจังซี่
รอแถวมา ต้มเป็ด
ต้มเป็ด
อ่ามั่ว เดี๋ยวอยู่ เดี๋ยวอยู่ว่าคนเขา
เดี๋ยวเลย
เราวะ
ตีกับฝนตกครับ เอาไทยออกเมื่อกับไทยข้อหัก
โอ้ ข่อยเห็นไอ้นั่นฮัก โอ้ คือสิหนักคักเนาะ
เอาสบายดีนะไอ้
แค่จะคนบ่เจ็บ
มาอาจจะใส่มาจะ
พูดอะไร
รถจะว่าจอด
แม่น
เอาจังเห็นจอดแต่รถ
มาแต่เฮิงเหรอ มาแต่เฮิงเหรอ
ไปเบิ้งนะไปไปเบิ้งของฝากไปอยู่หลังรถไป
ของฝาก
มีของฝากอยู่
เออ ไป
มีอยู่
เจ้าอยู่ของฝากมา
อยู่ใส่เลยจะใส่
อันนี้ของกูดูดิ
<laughs> คนละขวดคนละขวด ตามตามเฮ็ดสกลเฮ็ด
เดี๋ยวจะพูดเฮ็ดนะเนาะ
แล้วก็สิพาไปเอาบุญบ้านข่อยเนาะ
เอาอย่าง
เอาบุญบ้านข่อย
เอาบุญบ้าน
เออ ไปเฮ็ดแนวกินให้แหน่
อืมได้อย่าง
ปิ้งเป็ดบ่
นะ
กับต้มเป็ด มาเด้อพี่น้อง
แล้วก็
มากินนำกัน
เอากระปุ่นมาตำ ตำกระปุ่น
บ่ดอก
ฮะ
ตำโลด ยามมันสิบ่แซ่บ
ตำหนูเลย
แต่น้ำเผ็ด
จังตำแนวกินแล้วจังตำ
เพราะกินกับปิ่ง
ปิ้งแล้วจังตำ
กับตำกับปิ่งถ้าปิ่งอะไรนะหนึ่งพันไปบาทเดียว
เออ
ข้าวปุ้นในโต๊ะเราตะวะ
แม่น
แม่นแม่น เอาละครับพี่น้องเดี๋ยวคลิปกินไปเบิ่งอยู่กับคลิปบ่าวด่อนครับ ผมมาถ่ายโดนแล้วพอส่ำนี้ซะ
พอแล้วพอแล้ว
เออพอแล้วบ่ได้ยากเด้ข่อย ว่า
เอาโลดถ่ายโลด
เออว่าแต่เห็น
ถ่ายโลดบ่เป็นหยังหรอกถ่ายโลด
ว่าแต่เห็นเจ้าวิวมันก็ขึ้นเด้
ถ่ายโลดบ่เป็นหยังดอก
<laughs>
มาหาเรา
เอาข่อยข่อยก็เอามาซี่แก๊สพู้นเด้
บ่ถ่ายโลดจังว่าเป็นหยัง
<laughs>
ถ่ายโลดบ่ทันได้ถ่ายบ่ได้
ตายแท้เจ้ามื้อนี้จักสิไปตัดเข้าได้บ่บุมื้ออื่น
เออ
ได้อยู่ดอกนะเจ้า มันแน่นอนอยู่แล้วเจ้าน่ะ
ถ่ายโลดสิเป็นหยังถ่ายโลด
โอเคพี่น้องเดี๋ยวให้บ่าวสกลเพิ่นเฮ็ดกัน เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่คลิปบ่าวรอนเด้อครับ
เพิ่นว่าเพิ่นมักเผ็ดๆเฮาก็ใส่เผ็ด
โอ้ยอย่าเผ็ดแรงเด้อเพิ่นเพิ่นอึ <laughs>
หลายเพิ่นว่า
คือว่าเพิ่นบ่กินเผ็ด
เผ็ดๆนัวๆเพิ่นว่า
เผ็ดๆนัวๆมันกินได้อยู่ดอก เอาพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับ สวัสดีครับ
ใส่เสื้อกันนะ
จะมาตัดปุ๊บ